นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเจ้าตัว Samsung Galaxy S21 FE ในปี 2024 กัน ในด้านของราคาเองครับ เจ้ารุ่นนี้นะ ก็ราคาก็จะอยู่ช่วงประมาณ 6,900 7,000 กว่าๆจนไปถึง 8,000 กว่าบาทเลย แต่ว่าถ้ามันถึง 8,000 กว่าบาทแล้ว 8,900 อะไรเงี้ย ผมว่าแพงไปละนะ ถ้าได้ 6,000 เกือบ 7,000 บาทเนี่ยจะดีมาก 7,000 เนี่ยพอโอเคอยู่นะ นะครับก็ต้องเช็คดูสักนิดนึงนะครับว่ามันกาวเสื่อมไหมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็เปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็นานแล้วนะครับคุณสมบัติตั้งแต่แรกของมันเลยก็คือมีกันน้ำ IP68 แต่พอมาถึงขณะนี้แล้วผมว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแล้วนะก็ต้องไปเช็คเรื่องของตัวกาวด้วยว่าเสื่อมไหมนะครับถ้าเสื่อมก็ให้ร้านเขาเปลี่ยนด้วยก็จะดีมาก จุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้นะครับที่ยังน่าซื้ออยู่คือเรื่องของหน้าจอเลย เป็นจอแบบ Dynamic AMOLED X2 นั่นเอง ซึ่งเป็นจอแบบ 120 Hz นะครับ แล้วก็รองรับ HDR10+ นะครับ
เจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้
ซึ่งกระจกหน้าจอของเขาเนี่ยเป็น Gorilla Victus ด้วยนะครับ บอกเลยว่าแข็งแรงแน่นอน และยังรองรับ Fingerprint ด้วยนะครับ ตรงนี้ใต้หน้าจอ นี่เห็นปะ Refresh Rate เนี่ยปรับอัตโนมัติไม่ได้เนี่ยมันจะต้องเลือกเอาระหว่าง 60 กับ 120 ผมก็ตั้งค่าไปที่ 60 Hz นะเพราะผมรู้สึกว่า 120 อ่ะผมไม่ได้ค่อยได้ใช้หรอกในชีวิตประจำวัน แล้วก็รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะเปลืองแบตด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับยังได้อัปเดต Android 14 อยู่นะฮะแล้วก็ One UI 6.0 ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็น Android เวอร์ชันสุดท้ายแล้วหรือเปล่าที่จะได้อัปเดต เพราะว่าผมได้ยินมาแว่วๆอะไรเงี้ยว่าอาจจะตัว X21 Series อาจจะเป็นสุดท้ายแล้วนะฮะอาจจะไม่ได้ไปต่อแล้วหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน สิ่งที่ต้องเจอนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ในปีนี้คือเรื่องของแบตเตอรี่เองนะครับที่มันไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่นะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้ก็ให้มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ชาร์จเร็วอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับแล้วก็ Wireless Charge เนี่ยอยู่ที่ 15 วัตต์นั่นเองนะครับอย่างเล่นเกมไปเนี่ยตาหนึ่งผมเล่นไป 17 นาที ผมปรับเป็น 60 เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับจอเนี่ยแบตลดไป 6%นะครับสำหรับ 17 นาทีเนาะแล้วก็ปรับกราฟิกสุดเลยอย่าง ROV เนี่ยรุ่นนี้กราฟิกปรับสุดได้นะจ๊ะแล้วก็ลื่นไม่มีกระตุกด้วยครับ ปรับสุดได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่ามันร้อนเร็วนะครับอย่างใช้งานแป๊บๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอุ่นๆมือแล้วแล้วก็ตอนที่เอาไปถ่ายรูปในตอนกลางแจ้งเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงปรี๊ดเลยกล้องก็เตือนเลยว่าเฮ้ยอุณหภูมิสูงนะปิดนู่นปิดนี่หน่อยไหมอะไรแบบมานี้นะครับดังนั้นใครที่คิดว่าจะเอาตัวนี้เอาไปถ่ายนานๆถ่ายคลิปนานๆกลางแจ้งเนี่ยผมว่าร้อนง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชม นะในด้านของสเปคครับรุ่นนี้กล้องหลังเนี่ย3ตัวด้วยกันนะครับเลนส์หลักเนี่ย12 ล้านนะครับมี OIS กล้อง telephoto ครับ8ล้าน Optical 3x นะครับกล้อง Ultra Wide เนี่ยกว้างมาก 123 องศานะครับ12 ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านนะครับซึ่งสามารถอัดวิดีโอเนี่ยได้ 4K 60 frame rate ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังกันเลยทีเดียว มาเริ่มต้นที่เลนส์หลักกันก่อนเลยก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้เลนส์หลักอย่างที่บอกเลยว่า สวยงามพระราม 8 มาก ดูการเก็บแสงของเขา ท้องฟ้านี่เป็นเอกลักษณ์ของ Samsung มาก คือมันสวยมากๆนะครับ คุณผู้ชมคือ จึ้ง การเก็บ dynamic เขาถือว่าทำได้ดีมากนะครับคุณผู้ชม รวมถึงเลนส์ ultra wide นะครับ เลนส์ ultra wide ของเขาเนี่ย ให้เปรียบเทียบให้ดูเลยว่าเลนส์ ultra wide เขากว้างมากนะครับ เรื่องของขอบเองเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่เลย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best.
งานวิดีโอแบบ Full HD 60 frame rate นะครับ ก็ไหลลื่นดีนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ นี่เป็นไง โอ้โห ไหลลื่นดีมากนะครับ อันนี้เป็นงานวิดีโอแบบ 4K 30 frame rate นะ เขาก็จะใส่ในส่วนของกันสั่นมาให้ด้วยนะฮะ เนาะนี่ ก็โอเคนะผมว่าไม่ได้แย่เลย ถือว่าดีมากนะ ดูงานเก็บท้องฟ้าวิดีโอทำได้ดีมากนะสีสวยสุดๆ วิดีโอแบบ 4K 60 frame rate จากกล้องหลังนะ ผมอุ้ยคือมันลื่นแล้วมันเหมือนมีการสั่นให้ด้วยนะครับ นิดนึงผมรู้สึกได้ เพราะมันมี OIS ไง ถือว่าโอเคเลยนะ 4K 60 เฟรม ส่วนกล้อง Ultra Wide ครับ รุ่นนี้จะได้อยู่ที่ 4K 30 นะครับ อัด 60 ไม่ได้นะ ถ้าจะอัด 60 ต้องเป็น Full HD เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น Full HD 60 frame rate นะครับ ก็จะลื่นๆหน่อย ดูการเก็บแสงนะเขาก็เก็บได้ดีนะครับ ดู การเก็บท้องฟ้าเขาถือว่าผ่านเลยสำหรับกล้อง Ultra Wide ไม่ได้แย่เลยนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับด้านของตัวกล้องถ่ายภาพต้องบอกเลยว่า ดีสวย skin tone คือเลิศ คือซอฟต์แวร์เขามันเลิศอ่ะเดี๋ยวให้ดูงานหน้าจอแล้วก็งานเสียงสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จอดีเลิศลำโพงก็ลำโพงคู่ด้วยนะครับ
มุ้ยเฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
เคตุงแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของอีให้กับอามุยบ้านนั้นน่ะขายได้เป็น10 ล้าน
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้าง ต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะ
นะครับคืองานหน้าจอเขาเลิศมากนะครับสวยสีสันโอเคเลยนะครับถือว่าเลิศแล้วก็ความสว่างเนี่ยก็ปรับได้สว่างมากนะผมว่าใช้งานกลางแจ้งได้สบายแต่ค่อนข้างเสี่ยง <laughs> กลัวว่าหน้าจอจะเบิร์นจะอะไรหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ามันนานแล้วเหมือนกันดังนั้นใครใช้รุ่นนี้ก็เปิดหน้าจอเบาๆก็แล้วกันนะสงสารน้องนะน้องอายุก็เหมือนก็นานอยู่เหมือนกันนะสรุปให้ฟังนะครับสุดท้ายแล้วก็รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจกับเรทราคาช่วง 6,900 จนถึง 7,000 กว่าบาทถ้าเกิน 8,000 แล้วก็คิด ชั่งใจไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิน 8,000 แล้วเนี่ยแพงเกินไปนะครับข้อดีของมันเลยกับตอนนี้ก็คือเรื่องของจอที่ดี จอสวยลำโพงก็คู่ด้วยก็ดีมากนะครับเรื่องของการถ่ายรูปก็กินขาดนะครับเก็บโทน เก็บ dynamic เก็บแสงได้ดี งานวิดีโอก็เลิศผมบอกเลยว่างานวิดีโอไม่มีใครสู้ได้ในช่วง rate ราคานี้เลยนะกล้องหน้าก็ดีนะครับถือว่าปังแน่นอนใครที่อยากได้เอาไปถ่ายรูป การเล่นเกมก็ถือว่า CPU มันก็แรงนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะ Exynos แต่ว่ามันร้อนง่ายแค่นั้นเอง ในเรื่องของแบตเตอรี่เองก็ไม่ได้อึดมากออกแนวทางไหลอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับใช้งานได้ทั้งวันอยู่นะไม่ได้แย่นะครับเรื่องของความร้อนรุ่นนี้ก็ร้อนค่อนข้างง่ายนะครับเล่นเกมไปก็ร้อนง่ายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะร้อนหนักเลยคือการถ่ายรูป โดยเฉพาะช่วงกลางวันคือ แต่ว่าถ่ายแลกกับกล้องที่มันสวยมากไงก็ทนเอานะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องเรื่องไหนไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ตีเองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ